มันหยุดตั้งแต่ข้อไหนนี่วะ อ่ะนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 6 นะคะ A glass of milk Glass หมายถึงแก้ว Milk หมายถึงนมA glass of milk ดูซิข้อไหนที่เป็นแก้วนม ไม่ต้องบอกครูนะ มี A B แล้วก็ C นะคะ A glass of milk A B C โอเคค่ะ ต่อไป ข้อ 7เป็นรูปกระต่ายนะคะ กระต่ายเขาบอกว่า I am a rabbit ฉันคือกระต่าย I like carrot. I have four legs. ฉันคือกระต่าย ฉันชอบแครอท I have four legs ฉันมีสี่ขา What is the rabbit like? นักเรียนลองหาเองดูสิคะ ว่าอะไรที่กระต่ายชอบ ข้อ A mango ข้อ B carrot ข้อ C peanut เออ อ่ะ เลือกไว้เลยนะคะ เลือกไว้เลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปเลือกแล้วเนาะ ข้อ 8 ค่ะ เออ He is Tommy ผู้ชายคนนี้ชื่อทอมมี่ He has five robot เขามีตุ๊กตาหุ่นยนต์ 5 ตัวนะคะ Five หมายถึง 5 เนาะ เราเรียนไปแล้ว Robot หมายถึงหุ่นยนต์นะคะ What does he like? แล้วทอมน่ะชอบอะไรล่ะ He like animal เขาชอบสัตว์ He like fruit เพิ่งเรียนไป fruit หมายถึงอะไร เขาชอบผลไม้ C he like toy Toy คือของเล่น นักเรียนลองเดาซิว่าทอมมี่น่าจะชอบอะไร ในเมื่อเขามี robot อยู่ 5 ตัวนะคะ ข้อ A he like animal เขาชอบสัตว์ B he like fruit เขาชอบผลไม้ C he like toy นะคะ ข้อ C คือเขาชอบของเล่น เออ ลองดูสิคะ อ่ะ ไปแล้วนะ ไปข้อ 9 นะคะ ข้อ 9 In the classroom In the classroom หมายความว่าในห้องเรียนเนี่ยนะคะ เขาดูภาพนะ ดูภาพ ผู้หญิงคนนี้ทำไมคะ ยื่นมือไปรับดินสอจากผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงผมหยิกเนี่ยบอกว่า Here you are อ่ะ ฉันให้ยืม หรือไม่ก็อ่ะ นี่ของคุณ เออ นะคะ ไม่รู้ละว่าก่อนหน้านั้นทำไมคะ ว่าผู้หญิงผมสีเหลืองอ่ะพูดอะไร นะคะเราต้องหาประโยคของผู้หญิงผมสีเหลืองเนี่ยว่าเขาพูดอะไรทำไมผู้หญิงคนผมหยิกๆเนี้ยเขาถึงให้ยืมดินสอ นะคะ ข้อ A I have a pencil ก็คือผู้หญิงเสื้อเหลืองเนี่ยผู้หญิงผมเหลืองบอกว่าฉันมีดินสอ ต่อไปค่ะ ข้อ B Do you like a pencil ผู้หญิงสีเหลืองเนี่ยเสื้อเหลืองไอ้ผมเหลืองเนี่ยถามผมหยิกว่า เธอชอบดินสอหรือเปล่านะคะ ข้อ C Give me a pencil please นะคะ ผู้หญิงผมเหลืองบอกผู้หญิงผมหยิกว่า ให้ฉันยืมดินสอหน่อย หมายถึงขอยืมดินสอหน่อย นะคะ นักเรียนลองเดาสิคะว่า ผู้หญิงผมเหลืองนี้พูดยังไง ผู้หญิงผมหยิกเนี่ยถึงให้ยืมดินสอ นะคะ ถึงยื่นดินสอให้ ข้อ A I have a pencil ฉันมีดินสอนะ ข้อ B Do you like a pencil คุณชอบดินสอหรือเปล่า ส่วนข้อ C Give me a pencil please นะคะ ให้ฉันยืมดินสอหน่อย ขอดินสอให้ฉันหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ ข้อ 9 ข้อ 9 ผ่านแล้วเนาะ ไปข้อ 10 ค่ะ Tim meets a new friend หมายความว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยนะคะ เขาชื่อทิม เขาเจอเพื่อนใหม่นะคะ เขาพูดอะไรไม่รู้แหละ ผู้หญิงเสื้อชมพูเนี่ยถึงพูดว่า My name is Jane ฉันชื่อเจน นักเรียนลองเดาสิคะ ว่าทิมอ่ะ จะถามอะไรผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ถึงตอบมาว่า ชื่อของฉันคือเจน ฉันคือเจน A What color do you like คุณชอบสีอะไร เออแล้วอันนี้เราก็เรียนกันไปแล้วเนาะ ข้อ B What is your name คุณชื่ออะไร C What time is it เวลาเนี้ยเวลาเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองเดาสิคะว่าทิมถามอะไรผู้หญิงเสื้อชมพู ผู้หญิงเสื้อชมพูถึงตอบว่าฉันชื่อเจน A What color do you like คุณชอบสีอะไร B What is your name C What time is it นะคะ A ก็คือ What color do you like คุณชอบสีอะไร ข้อ B What is your name คุณชื่ออะไร ข้อ C What time is it เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะคะอ่ะ มาดู ผ่านแล้วนะ ข้อ 11 เลยนะ อ่ะ At the park ถ้านักเรียนอยู่ในสวนเนี่ย ตอนนี้นักเรียนอยู่ในสวน What do you do นักเรียนจะทำอะไร ในสวนมันเป็นสวนสาธารณะนะ เพราะ park ในของต่างประเทศเขาหมายถึงสวนสาธารณะเหมือนแบบสถานที่ให้เราคล้ายๆ สนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยลูกนะคะอ่ะ ถ้านักเรียนอยู่ในสวนณตอนนี้นักเรียนจะทำอะไร A I am a postman ฉันคือบุรุษไปรษณีย์ B I get up at 6 o'clock ฉันตื่นตอน6โมงเช้า C I am playing football ฉันกำลังเล่นฟุตบอล นะณตอนนี้ถ้านักเรียนอยู่ที่สวนนะคะ at the park นักเรียนจะทำอะไรA I am a postman เนี่ย ฉันเป็นบุรุษไปรษณีย์นะ B I get up 6 o'clock ฉันตื่นตอน6โมงนะ C I am playing football ฉันกำลังเล่นฟุตบอลนะ นักเรียนก็ตอบนะ ไปแล้วนะ ไปข้อ 12 แล้วเด้อ ข้อ 12 at school นะที่โรงเรียนนะคะ คุณครูเนี่ยกำลังวัดส่วนสูง กำลังวัดส่วนสูงให้ใครสักคนให้นักเรียนนะคะ คุณครูก็บอกว่า how tall are you อ่ะมาดูกันสิว่าเธอสูงเท่าไหร่ นะคะ A I am tall นะคะ เนี่ยนิกจะตอบว่าอะไร A เออฉันสูง B I am 100 of 113 centimeter tall B เขาตอบ B ก็บอกว่า เออ ฉันสูง 130 เซนติเมตรนะคะ C you are very tall คุณสูงมาก ๆ เลย อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนจะตอบอะไรคะ คุณครูถามนักเรียนว่า นักเรียนสูงเท่าไหร่ เออ นะคะ ข้อ A ตอบ เออ ฉันสูง ข้อ B ตอบ I am 113 หมายถึงฉันสูง 130 เซนติเมตร แล้วก็ ข้อ C ตอบว่า เออ ฉันสูงจริง ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อมีคนโทรมาแต่ไม่เห็นคน 161727 เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคเนาะใครนะเข้ามาใหม่เมื่อกี้กมลเนตรลูกตอนนี้นะคะ ครูกำลังพาเพื่อนทำข้อสอบนะ วิชาภาษาอังกฤษ กมลเนตรต้องนำสวัสดีค่ะ
ลูกค้าคุณ นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะขนมปัง อบเนยอะค่ะลูกค้าหมดค่ะเอา13ห่อค่ะตอนนี้จะเหลือเป็น ปังปิ้งเนยน้ำตาล ห่อ18 บาทค่ะ
อ่ะเอามาค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะกันเดี๋ยวนะคะครูขอบอกกมลเนตรก่อนนะกมลเนตรหนูต้องเอา หนูต้องตอนนี้ครูกับเพื่อนคือทำข้อสอบมาจนถึงข้อ 13 แล้วนะ ก็คืออันนี้คือข้อสอบภาษาอังกฤษที่ครูจะให้นักเรียนทำซึ่งตอนนี้ครูกำลังพานักเรียนพาเพื่อนๆอ่านนะคะ อ่านแล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกคำตอบว่าจะตอบข้อไหนเนาะเพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนภาษาไทยนะคะนะครูต้องช่วยอ่านนะ เพราะฉะนั้นกมลเนตรจะต้องไปหาสมุดมา แล้วก็เขียนนะคะ 13 ถึง 20 แต่ตอนนี้มันเริ่มข้อ 13 แล้ว ก็คือให้กมลเนตรเลือกว่านักเรียนกมลเนตรจะตอบอะไร แล้วค่อยเอาไปทำไมคะ ไปเลือกตอบในข้อสอบนะ อ่ะ มาดูค่ะ ข้อ 13 เนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีรูปฟุตบอลแต่คนนี้ตอบว่า me too หมายถึงฉันด้วย ฉันก็ชอบนะคะ A I want to play football ฉันอยากไปเล่นฟุตบอล หรือ B I want to watch TV ฉันอยากดูทีวี C I want to swim ฉันอยากว่ายน้ำ แต่นักเรียนเห็นรูปอะไรไหมเนี่ย เออ เขาน่าจะอยากเล่นอะไรมากกว่านะคะ A I want to play football เออ ฉันอยากไปเล่นฟุตบอล B I want to watch TV เออ ฉันอยากดูทีวี C I want to swim ฉันอยากว่ายน้ำนะคะ เออ อ่ะ ข้อ 14 แล้วนะ ข้อ 14 แล้วนะ ข้อ 14 นะคะ teacher คุณครูเนี่ย ครูเนี่ยถาม how old are you คุณอายุเท่าไหร่ How old are you นะคะ ถ้านักเรียนเป็น ถ้านักเรียนจะตอบว่าอะไร พอครูถามว่านักเรียนอายุเท่าไหร่ A I am 7 year old ฉันอายุ 7 ขวบ B I want to play football ฉันอยากเล่นฟุตบอล C I like red ฉันชอบสีแดง ครูถามนักเรียนว่าเนี่ย how old are you คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะตอบอะไร A I am 7 years old B I want to play football C I like red นะคะ I am 7 year old ก็คือฉันอายุ 7 ขวบ B I want to play football ฉันอยากเล่นฟุตบอล C I like red ฉันชอบสีแดงนะคะ ผ่านไป ข้อ 15 นี่นะคะ เขาโอ้ยข้อ 15 ข้อ 16 ดีจังเลยนะคะ เขาแปลให้ด้วย <laughs> ข้อ 15 เขาก็ถามว่า ข้อใดออกเสียงเหมือนคำว่า dog เออ dog ที่แปลว่าสุนัขนะ ครูจะอ่านให้ฟังนะ ข้อ A อ่านว่า go ข้อ B อ่านว่า fox ข้อ C อ่านว่า row ข้อใดออกเสียงเหมือนคำว่า dog นะคะ dog ก็ต้องเป็นเสียงอะไรลูก เสียงสระอ แล้วก็มีกอไก่สะกดเนาะ A อ่านว่า go B อ่านว่า fox C อ่านว่า row อ่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 16 ข้อ 16 นี่ไม่เหมือนข้อ 15 นะ ข้อ 16 ข้อใดออกเสียงแตกต่างจากคำว่า pen หมายความว่าข้อใดที่ไม่ได้อ่านเหมือนคำว่า pen ข้อ A hen hen ที่แปลว่าแม่ไก่ ข้อ B อ่านว่าครีม ข้อ C อ่านว่า men ข้อใดออกเสียงแตกต่างจากคำว่า pen ข้อ A อ่านว่า hen ข้อ B อ่านว่าครีม ข้อ C อ่านว่า men ข้อใดไม่ได้ออกเสียงสระเอนอหนูสะกดนั่นแหละนะคะ ต่อไปข้อ 17โอ้ยโอ้ยข้อ 17 the อะไรก็ไม่รู้ให้นักเรียนเติมตรงนี้นะคะ is in the sky at night อะไรที่จะมาตอนกลางคืน อะไรที่จะมาตอนกลางคืน A star หมายถึงดาว B sun หมายถึงพระอาทิตย์ C snow หมายถึงหิมะ The อะไร is in the sky at night นะคะ อะไรก็อะไรสักอย่างนะคะ ที่อยู่บนท้องฟ้าตอนกลางคืน A star ดาว B sun พระอาทิตย์ C snow หิมะ โอเคนะ เออ ต่อไปข้อ 18 in the classroom อีกแล้ว อันนี้เราเพิ่งเรียนไปเลยคำศัพท์ตัวเนี้ยครู teacher ถาม คุณครูถาม what is this ในภาพเนี้ยคืออะไร เนี่ยที่คุณครูถืออยู่เนี่ย A is is a chair เออ B is is on the table C there is a window <laughs> จำได้ปะจำได้ไหมเออ รูปเนี้ยคืออะไร เออ รูปนี้คืออะไร เมื่อวานเพิ่งเรียนไปหยกๆเลย ต่อ เออเมื่อวานเพิ่งเรียนไปเลย in the classroom เราอะ A is is a chair B is is on the table C is a window เออ นะคะ อะไรที่ใช้สำหรับนั่งอ่ะ มันอ่านว่าอะไร อะไรที่ใช้ว่านั่งนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปข้อ 19 In the classroom นะคะ เมื่อเนี่ยเพื่อนเนี่ยไอคนเนี้ย เท็ดคือคนนี้ เท็ดบอก goodbye หมายถึงลาก่อน bye bye ลาก่อน เราควรจะตอบเพื่อนยังไงดี ผมทองกับผู้หญิงเนี่ย น่าจะตอบเพื่อนว่าอะไร A I am fine ฉันสบายดี B goodbye ลาก่อนเหมือนกันนะคะ bye bye เหมือนกันนะคะ C nice to meet you ยินดีที่ได้พบคุณ นะคะเวลาเราเลิกเรียนกันเหมือนกันเห็นไหมที่ครูจะบอกว่า goodbye นักเรียนก็ตอบครูมาว่าอะไรลูกนะคะ นะคะ เวลาบอก goodbye เราเพื่อนบอก goodbye เราควรจะตอบเพื่อนว่าอะไรตอบว่าหนึ่งฉันสบายดีเหรอ A อ่ะ I am fine ฉันสบายดี B goodbye ลาก่อน C nice to meet you ยินดีที่ได้เจอ นะคะ อ่ะอันนี้ คุณลักษณะคุ้นๆไหม มันคืออะไรลูก สีเทียน ใช่ They are มันคืออะไรไอคนอันเนี้ยมันคืออะไร นะคะ A ครูอ่าน อันนี้ครูอ่านจะไม่ค่อยถูกนะ scissors อะไรนะ scissors scissors อะไรเนี่ยแหละ แปลว่ากรรไกรซึบซึบ A หมายถึงกรรไกร B crayon ไม่ใช่ขนมนะ crayon หมายถึงสีเทียน <laughs> มันชื่อมัน อ่ะนะคะ C notebook notebook คืออะไรจำได้ปะ จำได้ไหมเมื่อวาน เยี่ยมนะคะโน้ตบุ๊กนะคะหมายถึงสมุดบันทึกนะคะ และที่ครูใช้นะคะก็หมายถึงโน้ตบุ๊กด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะนะคะอ่ะโอเคเปล่า นะคะจดกันไว้ครบแล้วนะ1 ถึง 20นะ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ตอน 11 โมงนะคะ นักเรียนก็ทำเหมือนเดิมนะลูก พอทำเสร็จกดตัวสีฟ้าข้างล่าง แล้วก็มันจะขึ้นกรอบนักเรียนก็ต้องพิมพ์ชื่อตัวเองนะคะ แล้วค่อยกด send เนาะ พอกด send แล้วทำไมคะ มันก็จะขึ้นมาหาครู นักเรียนก็จะเห็นคะแนน โอเคไหมคะ โอเค เจอกันอีกทีตอนบ่ายโมงวิชาสังคม เอ้ยสังคม วิชาสังคมนะคะลูก วิชาสังคมนะ ในเล่มสีเขียว เอ้ยเล่มสีอะไรนะลูก ครั้งนี้เล่มสีส้มเนาะ เล่มสีส้มหรือเล่มสีแดง นั่นแหละเล่มนั้นแหละเล่มที่มาเอาไปนั่นแหละ นะ เจอกันอีกทีสักตอน 11นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ 13นาฬิกานะคะ บ่ายโมงตรงนะลูกนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย